สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว CYMA CM ศูนย์ สาม สาม ครับมามาดูกัน CYMA CM ศูนย์ สาม สาม หรือ Thompson M หนึ่ง เอ หนึ่ง ระบบไฟฟ้าครับของ CYMA นะครับมาดูเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอปืนนะครับอ่า ลูกกระสุนทดสอบแบตที่ชาร์จนะครับ แมกกาซีน แล้วก็สายสะพายนะครับมามาดูกันเจ้าตัวนี้นะครับอ่าไม่มีคู่มือมาให้นะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีคู่มือมาให้มาดูคลิปนี้ครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับมามาดูกัน เจ้าตัวปืนนะครับโครงสร้างเป็นโลหะเกือบทั้งตัวยกเว้นส่วนที่เป็นอ่าเป็นพวก ลายไม้อะไรพวกนี้จะเป็นพลาสติกนะครับงานค่อนข้างสวยนะครับขึ้นขาหลังเล่นได้นะครับมามาดูกันต่อนะครับแมกกาซีนเป็นโลหะครับบรรจุสามร้อยนัดนะครับมา ตึ๊ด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 เดี๋ยวเราจะมาสอนใส่ลูกกันก่อนนะครับเดี๋ยว เอ่อนั่นไม่ได้ ออกตัวนิดนึงว่าเราแกะพร้อมกันนะครับแกะคือคือแกะตรงนี้พร้อมกันเพราะผมยังไม่ได้ทดสอบเลยมากเลยก็คือคุณอยากดูผมก็จัดให้นะมานะครับจากนั้นนะครับเปิด แมกกาซีนด้านบนนะมันจะเปิดด้านนี้นะครับปึ๊บเปิดฝานี้เพื่อช่องนี้เพื่อสำหรับใส่ลูกกระสุนนะครับมา มาใส่กันพร้อมกันมาพร้อมกันเลยนะครับ แมกกาซีนบรรจุสามร้อยนัดต้องมีต่ำหนึ่งร้อยนัดในแมกกาซีนนะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถดันลูกขึ้นไปได้นะครับมามาดูตึ๊บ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  ลูกกระสุนในการทดสอบครับเราใช้ลูก M Top ศูนย์จุดสอง กรัมนะครับลูกมาตรฐานนะครับ อ่า จริงๆเจ้าตัวเนี้ยมันเคยออกมานานแล้วล่ะเรามันก็หายไปพักใหญ่แล้วเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับคือต้องออกตัวนิดนึงว่ามันไม่ใช่ปืนตลาดดังนั้นสำหรับใครที่อยากเล่นอยากสะสมก็เนี่ยหาไว้นะครับนะมาดูกันนะครับแมกกาซีนตั้งอย่างนี้นะครับอ่าหันหันแมกกาซีนไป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 ด้านหน้าอย่างนี้แล้วก็ปั่น ปั่นกลับเข้าหาตัวอย่างนี้เลื่อนตืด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 อย่างนี้นะครับโอเคไหมนะ ตืดตืดไอ้ไอ้ขอบนี้อย่างนี้เนี่ยเลื่อนอย่างนี้นะครับอย่าปะอย่าปั่นผิดข้างนะครับจนลูกกระสุนขึ้นมารอตรงนี้แล้วก็ปั่นลานเลยไว้เยอะๆนะครับเพื่อจะให้มันดันลูกนะครับไม่ต้องกลัวลานขาดเพราะมันให้ตัวได้นะครับ จริงๆของเจ้าตัว CYMA เนี่ยมันจะมีตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวชิคาโก้นะครับที่เป็นนั่นแต่ว่าตอนนี้มีตัวนี้ออกมาก่อนนะครับมามาดูกันนะครับจากนั้นนะครับเอาแมกกาซีน ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับตึ๊บนะครับ นะ โอเคแล้วก็จะมีเวลาปลดออกก็จะมีตัวนี้นะเลื่อนตรงนี้เดี๋ยวเอาใส่ก่อนตึ๊ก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 นะครับนะเป็นตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับล็อกมี safe ตอนนี้เข้า safe อยู่นะครับ safe safe แล้วก็ unsafe แล้วก็จะมี semi กับ auto นะครับมามาดูกันซึ่งในปืนจริงมันเขาบอกว่ามีแต่ full auto ใช่ไหม อ่าโอเค เดี๋ยวนะครับโอเค จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเอาแบตขึ้นมาก่อนเบิร์นผมเอาแบตไปชาร์จรอไว้ละนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามายิงพร้อมกันนะครับวิธีใส่แบตนะครับนี่ พันท้ายนะครับมันจะมีตัวนี้ตัวกลมๆนี่นะครับสามารถเกี่ยวแล้วเปิดได้ เปิดอย่างนี้นะครับเอานิ้วสอดเข้าไปครับแล้วก็ดึงสอดเข้าไปแล้วดึงอย่างนี้นะครับมันจะเลื่อนเห็นไหม มันจะเลื่อนอย่างนี้ปึ๊บ ดึงมาแล้วก็บิดนะครับช่องมันจะเปิดได้นะคุณสามารถจะเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปได้นะครับ โอเคไหมนะ มาดูพร้อมกันวันนี้ไลฟ์สดนะไลฟ์สดไม่ใช่ไลฟ์สดเรียกอะไร ถ่ายคลิปกันสดๆ แต่คงไม่ใช่ไลฟ์ไม่ไม่ใช่ไลฟ์อ่ะขออภัยถ่ายคลิปกันสดๆไม่มีตัดต่อนะครับ รวดเดียวจบอย่างนี้ดีไหม คุณอยากดูกันอย่างนี้นี่อยากดูเร็วก็ก็ทำให้ดูเร็วๆได้นะแล้วแป๊บนึงเขาจัดสายจัดสายเรียบร้อยกัน ถ้าไม่เรียบร้อยมันจะติดนะครับนิดนึงตึ๊ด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 อ่า จัดสายเรียบร้อยติดปิด อ่านะสนิทละ ปิดฝาโอเคไหม มา มาดูกันว่าความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะปรับเป็น semi ก่อน โอเค เดี๋ยววัดความเร็วพร้อมกันเลยนี่เครื่องวัดความเร็วอยู่นี่นะครับ เบิร์นเก้าอี้ <laughs> มีมีคนมาบ้านแล้วนั่งทำเก้าอี้ผมหัก <laughs> ผมเลยต้องมานั่งทำตรงนี้แทนโอเคมามาดูกันว่าได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง แป๊บหนึ่งเซ็นเซอร์ผมเพี้ยนเลยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเซ็นเซอร์มันเพี้ยนนิดหน่อย แป๊บหนึ่ง เครื่องวัดผมใกล้ ใกล้ได้กลับบ้านเก่าละ <laughs> ใช้เข้ามา หลายปีมากถ้าใครอยู่กับผมจะเห็นว่าผมใช้ตัวนี้มานานมากเลย โอเค วิ่งอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบฟุตต่อวินาทีโอเคไหม ป่ะไปดูเป้ากันเลยดีกว่าว่า โอเคไหมครับมา เอาตัวนี้นึงอาจจะยิงหลอนไม่โดนนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันมันความแม่นยำมันไม่มากขนาดนั้นระบบมันเป็นระบบเนี้ยมันมีมานานแล้วนะ มาเดี๋ยวดูกระป๋องกับหลอดดูดน้ำกันนะครับมา ตึ๊ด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 เดี๋ยว ปรับกล้องลงมาก่อน นะทีเดียวไล่ทีเดียวจบเลยเนาะ ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะตัวนี้มันไม่มีอะไรใหม่จนน่าสนใจมากขนาดนั้นนะใครเคยเล่นมาก่อนก็จะรู้นะครับ อ่าโอเค กระป๋องเห็นไหมกระป๋องเห็นโอเคมาดูกัน มาไปที่หลอดดูดน้ำกันครับ ยิงได้ไหม ก็อย่างที่ให้ดูนะครับไม่มีการตัดต่อเดินให้ดูกันเต็มๆนะครับโอเคไหม เดี๋ยวก็มีพี่คนแบบคนเมื่อกี้ก็แซวอีกเฮ้ยทำไมทีตอนยิงเป้าใหญ่ๆยิงไม่โดน ยิงเป้าเล็กๆโดน เออผมก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ยิงให้เห็นน่ะไม่ได้ตัดต่อโอเคไหมถามว่าเจ้าทอมสันของ CYMA เล่นได้ไหม เล่นได้สะสมได้ผมก็มีสะสมของผมอยู่นะตัวเนี้ย นะใครเคยอ่านรีวิวผมจะเห็นว่าผมเคยแปลงตอนที่มันยังไม่ออกชิคาโก้ให้เราอ่ะ เคยแปลงมาชุดหนึ่งนะครับถามว่า จะโมให้แรงกว่านี้ดีกว่าไหม ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้โมแรงเพราะว่า ต้องบอกก่อนชุดห้องเกียร์มันผมจำไม่ได้เวอร์ชันอะไรนะเวอร์ชันห้าผมยังไม่ยังจำไม่ได้จริงๆนะมันเป็นเวอร์ชันที่ก๊อปปี้มารุอิมาไม่แน่ใจว่าห้องเกียร์เวอร์ชันเนี้ยห้องเกียร์นะใช้คำว่าห้องเกียร์อะไรไม่ค่อยมีนะครับแต่เฟืองใช้ด้วยกันได้ฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เล่นถนอมเขาหน่อยนะครับเราจะอยู่กันยาวนะครับ ยิงให้เห็นอย่างนี้โอเคไหม จบไหม โอเคนะขอบคุณทุกท่านรับชมครับ มีอีกหลายตัวที่รอให้เรารีวิว เยอะมากรีวิวไม่ทันโอเคป่ะเราเห็นกันชัดๆนะว่ายิงอย่างนี้ไม่มีการตัดต่อ ขนาดวัดความเร็วเครื่องวัดมันเพี้ยนก็ให้เห็นตอนว่าเพี้ยนจริงๆนะครับเราไม่ได้โกหกนะ โอเคนะขอบคุณที่รับชมครับแล้วมีอะไรให้ดูอีกแล้วเราจะโพสต์ให้ดูโอเคนะสวัสดีครับ